พิมพ์ใบเสร็จรับเงิน หรือดาวน์โหลดไฟล์หนังสือรับรอง เมื่อล็อกอินเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้ว ให้ผู้ใช้ระบบคลิกเลือกเมนูจดทะเบียนนิติบุคคล จากนั้นระบบจะแสดงรายการให้ผู้ใช้ระบบเลือกรายการที่ต้องการทำ โดยเลือกหัวข้อ พิมพ์ใบเสร็จรับเงิน หรือดาวน์โหลดไฟล์หนังสือรับรอง จากนั้นคลิกหน้าถัดไป
ต้องการพิมพ์ใบเสร็จ คลิกปุ่มพิมพ์ใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์ จะปรากฏหน้าจอ พิมพ์ใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์ ถ้ากดพิมพ์แล้ว ปุ่มจะเปลี่ยนเป็นสีส้ม ดังนั้น ในการพิมพ์ใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์ในครั้งถัดไป จะปรากฏหน้าจอพิมพ์ใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์ที่เป็นสำเนา
คลิกปุ่มพิมพ์หนังสือรับรอง จะปรากฏหน้าจอตรวจสอบเอกสารหนังสือรับรอง ให้กรอกเลขที่คำขอ หรือเลขทะเบียนนิติบุคคล จากนั้นคลิกปุ่มค้นหา ระบบจะแสดงนิติบุคคลที่ค้นหา จากนั้นกดปุ่มแสดงหนังสือรับรอง เพื่อแสดงตัวอย่างหนังสือรับรอง
คลิกปุ่มดาวน์โหลดไฟล์อิเล็กทรอนิกส์ จะเป็นดาวน์โหลดไฟล์หนังสือรับรอง ระบบจะแสดงข้อความเตือนยืนยันการดาวน์โหลดหนังสือรับรอง ให้คลิกปุ่มตกลง เอกสารนี้สามารถดาวน์โหลดได้ภายในระยะเวลา 1 เดือน นับจากวันที่ออกเอกสาร
คลิกปุ่มดาวน์โหลด จะแสดงให้กรอกวันเดือนปีเกิดที่เป็นคริสตศักราชของผู้ใช้งาน จากนั้นคลิกปุ่มดาวน์โหลด ระบบจะทำการสร้างไฟล์หนังสือรับรอง และดาวน์โหลดมาที่อุปกรณ์ที่ดาวน์โหลดของผู้ใช้งาน